เอาใส่มา ใส่มา
แต่ว่าก็แปลกเนาะว่าถุงปูนน่ะ มันบ่ขาดเนาะ
แม่น
โดนลมโดนหยังขึ้นไปข้างบนตอนที่ว่าวอยู่ข้างบนน่ะ มันก็ยังบ่ขาด เออ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ Kaikhan Banthung เองก็ยังอยู่บ้านอยู่เนาะค่ะพี่น้อง อยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะ Kaikhan Banthung กลับมาบ้านเกิดเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดว่าวเนาะค่ะพี่น้อง ของคนอีสานเนาะค่ะ ช่วงฤดูหนาวเข้ามาเนาะ สำหรับแถวบ้านของ Kaikhan Banthung เองนี่เพิ่นกะสิมีการเล่นว่าวเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดว่าวเนาะค่ะ วิธีการเฮ็ดว่าวเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาไอ้ถุงปูนเนาะค่ะพี่น้องมาเฮ็ดว่าวเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาเบิ่งเนาะค่ะ วิธีเฮ็ดว่าวของเพิ่นเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งค่อยลอย เฮ็ดจั่งใดมันจั่งค่อยขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าแม่นว่ามีลมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ถ้าเชือกบ่ขาดเนาะ ถือว่าขึ้นแท้ 100% เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว Kaikhan Banthung นะสิถ่ายให้เบิ่งทุกขั้นตอนเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่การเฮ็ดจนถึงการลอยขึ้นบนฟ้าพุ้นละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งวิถีชีวิต วิถีบ้านของคนอีสานเนาะค่ะพี่น้อง บ้านนอกคอกนาเนาะ ที่เฮาใช้วิถีชีวิตกันอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้นะเป็นบ้านเกิดของ Kaikhan Banthung เด้อค่ะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะ ซึ่ง Kaikhan Banthung เองก็ได้กลับมาบ้านเนาะค่ะพี่น้อง เป็นระยะเวลาเป็นเดือนแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ที่ Kaikhan Banthung เองก็ยังบ่ทันได้ไปโคราชเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung ก็เลยได้มาถ่ายคลิป วิถีชีวิตของคนอีสาน วิถีชีวิตของคนศรีสะเกษให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว ถึงฤดู หน้าเก็บเกี่ยวแล้วก็สิมีหน้า ช่วงนี้สิเป็นหน้าหนาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิมีลมเนาะ เพราะฉะนั้นคนบ้านเฮาเพิ่นก็มักสิเฮ็ดว่าวเนาะค่ะ เล่นว่าวกันเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ ลักษณะของว่าวกะสิมีแบบโตน้อยโตใหญ่เนาะค่ะ อยู่ในโตเดียวกันเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่เนาะ ช่วงนี้กะถือว่าเกือบแล้วแล้ว เกือบ 100% เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไปทีละสเต็ปเนาะค่ะเนาะ ติดหางแล้วเด้อค่ะนี่นะ ถือว่าแล้วแล้วเด้อค่ะสำหรับโตว่าวเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ถือว่าแล้วแล้วเนาะค่ะ หลังจากหั้นก็สิเริ่มใส่หนวดนะคะ ใส่ธนูเนาะค่ะ ที่เหลาๆอยู่นี่เขาเอิ้นธนูเนาะค่ะ ธนูว่าวเนาะ เวลาลอยอยู่บนท้องฟ้านี่สิมีเสียงดังวือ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 ให้ได้ยินเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิไปทดลองให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้นี่สิใส่บนหัวว่าวเนาะค่ะ เรียกว่าธนูว่าวเนาะ ฟังเสียงก่อนเด้อค่ะ ฟังเสียงก่อน นี่แหละเนาะ เวลาว่าวขึ้นบนท้องฟ้าแล้วก็สิได้ยินเสียงมันหนึ่งนี่แหละเนาะ เป็นเสียงว่าวเนาะค่ะ เสียงธนูว่าวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถึงขั้นตอนใส่ปีกเนาะค่ะนะ ใส่หนวดเนาะค่ะ ข้างๆอะเนาะ เขาเอิ้นปีกว่าวเนาะค่ะ แล้วก็ใส่หางเนาะค่ะนะ ที่ต่อผ้าอยู่นั่นก็คือหางว่าวเนาะค่ะเนาะ เริ่มใส่ปีก เริ่มใส่หางแล้วเนาะค่ะ พอเสร็จจากขั้นตอนนี้ก็ เฮาก็สิมาพันเชือกว่าวเนาะค่ะนี่นะ เดี๋ยวมาพันเชือกว่าวกันก่อนเนาะ ก่อนที่สิได้แล่นว่าวเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดมักกิจกรรมเล่นว่าวเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวของทุกปีเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดว่าวแล่นเล่นได้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นกิจกรรมสนุกๆเนาะค่ะ เป็นกิจกรรมช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ ที่มีลมเนาะ เฮาก็สิมาเล่นว่าวกันเนาะค่ะ นี่เนาะ เป็นช่วงที่เฮามาพันเชือกกันเนาะค่ะ นี่นะ เป็นเชือกว่าวเนาะค่ะ พอแต่พันเชือกแล้ว แล้วเฮาก็สิไปแล่นว่าวเนาะค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนการแล่นว่าวนี่ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งพร้อมกันเนาะว่าสิขึ้นมากน้อยส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง สิลอยดีบ่นะ แล้วก็เสียงว่าว เสียงธนูว่าวนี่ เวลาไปอยู่บนท้องฟ้านี่สิได้ยินเสียงเลยเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เฮามาพันเชือกก่อนเนาะค่ะ นี่เป็นเชือกว่าวเนาะ ซึ่งลักษณะการพันเชือกว่าวเพิ่นก็สิพันแบบเป็นสี่เหลี่ยมเนาะค่ะ
เอาออกมั้ย
นี่เนาะ
ลักษณะ
ลักษณะการพันเชือกว่าวเนาะค่ะ
อันนี้เห็นอย่างนี้มาเดี๋ยวย้อนเราอื่นย้อนอธิบาย หน่วยว่านเรียนเที่ยว
ได้ยาวแล้วเนาะค่ะนี่นะ เฮาก็มาผูกกับโตว่าวเนาะค่ะพี่น้อง เอาเสือกมาผูกไว้เนาะค่ะเดี๋ยวสิพาออกไปลอยลมเล่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเนาะว่าสิขึ้นไปได้ไกลส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะนี่ถือว่าเสร็จแล้วทุกขั้นตอนนะเหลือแต่ การเล่นว่าวเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาสิไปลอยว่าวกันเนาะค่ะ เกือบแล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาต้องมาใส่ธนูอีกเนาะค่ะเนาะสำหรับธนูเสียงธนูที่ออกไปแกงมันนึงนี่ล่ะนี่สิใส่บนหัวนี่เนาะ สิใส่บนหัวว่าวเนาะค่ะเนาะ พอตั้งแต่ว่าวลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้วเฮาสิได้ยินเสียงคือเพิ่นแกว่งนั่นล่ะ ถ้าแล้วตัวนี้ก็ถือว่า เสร็จทุกขั้นตอนเนาะค่ะ เฮาก็สิไปลอยว่าวเนาะค่ะนี่นะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะนี่เนาะถือว่าแล้วแล้ว 100% เนาะค่ะนี่นะ สำหรับการเฮ็ดว่าวเนาะค่ะเนาะ เฮามาลุ้นกันเลยเนาะค่ะว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะค่ะสำหรับการเฮ็ดว่าวของ คนอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะช่างหาญเนาะค่ะชื่อว่าหาญเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดว่าวแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดว่าวเป็นมืออาชีพอีหลีเด้อค่ะนะเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเนาะค่ะว่าสิขึ้นบ่ขึ้นเนาะ นี่นะเพิ่นกำลังสิปล่อยว่าวกันเนาะค่ะเนาะ เฮามาลุ้นกันเนาะ
ว่ากันลุ่มๆสีบ่อยู่แล้วปล่อยก็จืดเลย
พอแล้วจะไปไล่เหรอ ไปมาถึงทางลบเด้
ไปคน
เอา
จับตั้งขึ้นที่ละว่าว ไปทางไหนก็ช่างมัน ทางไหนก็คือเก่า ไปตามลม
ปล่อยแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ว่าวที่ลอยลมอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็มาลุ้นกันต่อเนาะว่าสิขึ้นได้สูงสุดส่ำใดเนาะค่ะ แม้กระทั่งวัวควายก็ตื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นั่นน่ะ เห็นบ่ วัวควายก็แล่นเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นกิจกรรมการเล่นของพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ในช่วงฤดูหนาวเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมาเฮ็ดว่าวแล่นเล่นลอยลมเล่นอยู่นี่แหละเนาะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆ ของคนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ พุ้นนะ ลอยลิ่วๆ อยู่บนท้องฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง ขึ้นได้สูงกว่านี้เด้อค่ะเด้อ ถ้าแม่นว่าปล่อยเชือกยาวกว่านี้ก็ขึ้นได้สูงกว่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งเพิ่นปล่อยเชือกกันเนาะค่ะเนาะ พุ้นนะ คนแล่นว่าวเนาะค่ะ พุ้นนะ ลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าวเนาะ เดี๋ยวออกจากทุ่งนานี่เนาะค่ะพี่น้อง Kaikhan Banthung เองนะ ก็สิพาไปยืนเบิ่งอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง เฮาสิปั่นจักรยานกลับบ้านเนาะ แล้วเฮาสิไปยืนเบิ่งอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าที่ปล่อยอยู่นี่ก็คือปล่อยอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่นาเนาะ แต่ว่าถ้าปล่อยขึ้นสูงๆ นี่สิแนมเห็นฮอดอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ เฮาไปอยู่บ้านเฮา เฮาก็แนมเห็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตอนท้ายๆ นะ Kaikhan Banthung สิพาเข้าบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ไปยืนเบิ่งอยู่บ้านเนาะค่ะ ก็สิเห็นว่าวลำนี้บ่ เห็นหรือบ่เห็นเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปลุ้นกันตอนที่ Kaikhan Banthung พาเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ พุ้นนะ ตอนนี้นะ เฮาก็มาเบิ่งว่าวลอยละลิ่วอยู่บนท้องฟ้าเนาะค่ะ นู่นนะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีการผูกเชือกไว้อยู่กับต้นไม้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิปล่อยไว้นี่ล่ะทั้งวันทั้งคืนเนาะค่ะพี่น้อง
มันถอยมาเลยซะมันลม
ไล่เสียไปเมื่อหาป้อย นี่เขาปลูกกันนี่ต้นมะปาด
ปาดไปเดาอยู่บนเด้อ รออะไรสนามกีฬา
เอออย่างอีกแล้วนะ มันมาตั้งกินสูงนี่ ว่ามันบ่แม่น
ยืนลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้อง ยืนลุ้นเบิ่งว่าวเนาะค่ะ พู้นน่ะคนแล่นว่าวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็มายืนลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งว่าวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเนาะค่ะ ถ้าหากว่าว่าวลอยนิ่งแล้วนี่เพิ่นก็สิมีการผูกไว้กับต้นไม้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันก่อนสักพักเนาะค่ะพี่น้องก่อนเราสิเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ ลอยอยู่บนท้องฟ้าเนาะค่ะ นี่คือเพิ่นปล่อยเชือกยังบ่เบิดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางทีเพิ่นก็บ่ได้ปล่อยเชือกเบิดเนาะค่ะเนาะ ย้านเชือกขาดนำเนาะค่ะ แรงลมนี่แรงแรงเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่เพิ่นดึงว่าวเนาะค่ะเนาะ แรงลมนี่บ่ธรรมดาเด้อค่ะ อย่างแรงเลยเด้อค่ะ
แน่สายหางดีวะ
<laughs>
เอาสูตรเอาสูตร
ตามสูตรแต่พอถึงสูตรนั้นบ่ขึ้น
นี่เราเอาสูตร เออลงมาอยู่ จับมือกำไว้กำไว้กำไว้ เอาอยู่แล้ว
เออนั่นมันสิคอยสูงไปเรื่อยล่ะกันเชือกมันยาวพูดเห็นบ่น่ะ
เชือกน้อยพ้น นะ พอแล้วลูกเอาต่อมาอย่างว่า
ซ้ำนั่นบ่
เท่านี้ละ
อ๋อจำนั่นละ
คอยขึ้นไปอีกเป็นหยัง
นี่ก็สูงเติบอยู่ดิ
โอ้ลมมาสูงสั้น
ลมบ่แห้งบ่ธนูมันคือตั้งก่อน
โอ้ยมันก็เริ่มมาเลยนิ่งเด้
อยู่ลม
รอบดึกนั่นน่ะ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนั่นสิเปิด ของเราเบาหางเบาหัวเห็นลงหาง
มันถึงจุดเล่าเห็นว่างองแงงงองแงง ขึ้นดีก็แล้ว
ไหน นะ สายชุดหางวะ
จูดดี เออสายดี
นั่น เห็นเนาะแต่วันหางสุดก่อน
เอออยู่ขึ้นเรื่อยไล่ออกไปอีกเป็นหยังไงมันขึ้นสูง
ลงแล้ว
สูงแล้วมันสิดังแห้งไล่ออกไปอีกไล่ออกไปอีก มันขึ้นสูงเวลาไล่เสียงก็ถอยทางมัน
เอาอีกหน่อยก็พอละ
ยังน้อยก็
นั่นน่ะสามนั่นละสามเนาะ
ตามแล้วบ่
เอารถนี่ลูก
เออตอนนั้น
นั่นก็บาหน่อยนะ
ก็ว่านั่น
เอ้ยนอนได้
เดี๋ยวเพิ่นสิไปผูกไว้กับต้นไม้เนาะค่ะ พอแต่ว่าวนิ่งแล้วนะเพิ่นสิไปผูกไว้กับต้นไม้เนาะแล้วก็ให้ว่าวน่ะ ลอยเล่นอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้ล่ะทั้งวันทั้งคืนเลยเนาะค่ะ นั่นเนาะ ที่เห็นอยู่นั่นเนาะค่ะ แล้วก็มีเสียงพร้อมนะคะเขาเอิ้นเสียงธนูว่าวนั่นเนาะค่ะสิมีเสียงพร้อมนะ นี่ล่ะเพิ่นก็สิผูกไว้กับต้นไม้ต้นน้อยๆต้นนี้ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอ๊ะล่ะเรียนว่าเขาถือว่าดี
นะ
ผู้ใดล่ะเรียนว่าบ้านเฮาผมมีผู้เรียนเด้
มาอย่างนี้ดึงซอยแน่นี่แล้วลงเป็ดแล้วก็จะเห็นวันตัว
หนักเลยนี่
ระวัง
ผูกแต่ป้ายมัน
เออให้มันได้โยกเจ้าไว้เจ้าไว้
นี่ผูกกันนี่
นี่ดอกนี่ก็อยู่ดอก
มันสิขาดเด้ มันสิขาดเด้
ว่าขาดดอกนี่
มันหนักเติบเด้
มันสิโยนดอกนี่
ไม่ผูกคือเหงามัน
แม่นบ่ นี่ผูกแต่บ่นี่
โอเคไปมันโยน
ยานมันขาดนี่แหละ
ให้มันโยนมันจังบ่ขาด
มันสิบ่ขาดบ่
แม่น
หนักเติบเด้นี่
ถ้ามันโยนมันบ่ขาดเด้
มองเอาไปสิบ่ขาด
ปล่อยเด้อ
บ่ มาทางล่างไว้แบบ
เออมาตั้งล่างมาอยู่เฉย
มัดย้อนไว้
บ่ได้ บ่มาตั้งล่างบ่ย่างแหน่หนักขนาด
มัดย้อนลง มัดย้อน
นักเราหน่อย
ให้มันโยนลงมาจังบ่ขาดเสียบมันบ่แข็ง
เออ ผมมาตั้งไต่ว่าอันตรายไง
เราได้ยินเจ้าพุ่นแล้ว
ในบ้าน
ผมเจ้าพุ่นได้ยิน
มา แล้ว
ไป
เฮ็ดเวียกต่อ
หลังจากนี้เนาะค่ะเพิ่นก็สิมีการแยกย้ายกันไปเฮ็ดงานของไผของมันเนาะค่ะ ผู้ใดปลูกหอมก็ปลูกไปเนาะค่ะผู้ใดกองฟางอยู่ก็กองไปเนาะค่ะ ผู้ใดรดน้ำผักก็รดไปเนาะค่ะช่วงนี้เพิ่นก็สิแยกย้ายกันไปเฮ็ดงานของไผของมันเนาะแล้วก็เบิ่งว่าวลอยเล่นอยู่บนท้องฟ้าเนาะค่ะสำหรับว่าวอันเดียวนี่เห็นเกือบทั้งหมู่บ้านเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยว หลังจากนี้นะ Kaikhan Banthung สิพาปั่นจักรยานเข้าบ้านเนาะค่ะเฮาไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะว่าเฮาสิเห็นว่าวลำนี้บ่เนาะค่ะเนาะสิเห็นหรือบ่เห็นเดี๋ยวเฮาไปลุ้น อยู่บ้านเนาะค่ะ อยู่ทุ่งนาเนาะค่ะนี่นะ พู้นน่ะ เห็นว่าว น้อยๆอยู่บนท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาปั่นจักรยานเข้าบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะ สิเห็นหรือบ่เห็นนี่ไปลุ้นกันอยู่บ้านอีกทีเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะเป็นทางน้อยๆเข้าบ้านเนาะค่ะ เห็นลำน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้นะถือว่าว่าวนิ่งมากเลยเด้อค่ะ เฮาเข้าบ้านเนาะค่ะพี่น้องเฮาปั่นจักรยานเข้าบ้านกันเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องสิแนมเห็นบ่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นอยู่บ้านกันอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับ Kaikhan Banthung เองก็ มาถ่ายคลิปการเล่นว่าวให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เป็นการละเล่น ของคนอีสานในช่วงฤดูหนาวเนาะค่ะหลังเก็บเกี่ยวแล้วก็สิมีลมหนาวมาก็สิมีการเล่นว่าวเนาะค่ะ นี่นะ Kaikhan Banthung เข้ามาอยู่บ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่เนาะ นี่ก็เป็นบ้านของ Kaikhan Banthung เองเนาะค่ะพี่น้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ